สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ชัยแสง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่มีแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเมฆปกคลุมเป็นส่วนหลาย และก็มีลักษณะของกลุ่มเมฆฝนค่ะที่ปกคลุมอยู่ทางตอนบนของภาคค่ะ ตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ ก็พบว่ามีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นในหลายๆพื้นที่ค่ะ บ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และร้อยเอ็ดค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครค่ะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนค่ะ บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และประเทศลาวค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนหลายก็บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม และชัยภูมิค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะ อยู่ที่ 28 ถึง 32 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะ อยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และระมัดระวังอันตรายการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน